สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแมวขาวชอบกินผักเอง แล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กับ map Crazy Chef นะครับซึ่ง map นี้ไม่มีอะไรเข้าใจยากเลย ก็จะมีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ถูกกระทำอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้กระทำนั่นแหละ ผมอยากเป็นผู้กระทำโอ้ยเชฟระดับมิชลินห้าดาวที่มาจากฝรั่งเศสอย่างฉันต้องทำอาหารให้ลูกค้ากินแล้วรู้สึกอร่อยและเป็นที่ประทับใจ มันเป็นหน้าที่ของฉันงานมันแรกก็ขอเปิดเมนูแรกเลยด้วยกันก็จะเป็นเอ่อ ก็จะเป็นเอ่อจะทำอะไรดีนะจะทำอะไรดีนะเมนูง่ายๆวันนี้ก็คือเบคอนทอดไปทอดเลยอย่างแรกก็ชุบแป้งสำลีชุบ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 ไปทั่วเลยจากนั้นก็เตรียมเอาไปทอดพอทอดแล้วก็จะกินได้สรุปเป็นคนฝรั่งเศสหรือคนอีสานแล้วผมก็เพิ่งหัดใช้โน้ตบุ๊กเนาะ <laughs> ก็โง่ๆหน่อยนั่นแหละ <laughs> รับเชฟมิชลินห้าดาวอย่างผมแล้วต้องไม่ให้ลูกค้าผิดหวังในการทอดเราจะทอดด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีเนื้อสัมผัสจะมีความ crunchy และความนุ่มของเนื้อ มาเลยโอ้กระโดดกระจีกระจากระจาโอ้ I've been ready the long time ago คุณลูกค้าจะชอบมันแน่ๆเลยบอกเลยว่าอร่อยมากโอ้ยอร่อยจังเอาละเพื่อให้ได้เป็นหัวหน้าเชฟก็ต้องคิดเมนูที่สร้างสรรค์มากกว่านี้เพราะฉะนั้นเลือกวัตถุดิบเลยนี่เบคอนหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วเอาไปล้างก่อนมันสกปรกเนี่ยตอนที่สองนะครับเมื่อเราล้างเบคอนสะอาดแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปหั่นนะครับโอเคหยิบมีดขึ้นมา โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปหั่นกันนะครับแล้วก็ทุบให้มันสลบไปก่อนจะได้ไม่ต้องดิ้นอืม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 ไม่ต้องหุงไม่ต้องหั่นแม่งแล้วปั่นแม่งเลย <laughs> เอาให้มันละเอียดโอเคครับหลังจากที่เราปั่นน้องเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเอาน้องนะครับไปอุ่นบนเตานิดหน่อยให้มีความแบบ ความอุ่นนะเออแล้วก็เอาเข้าเตาอบ เอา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  เตาอบเออไม่ไหวแล้วมึงเดินเข้าไปไหมเออเออนั่นแหละเออโอ้เป็นเป็นคนที่ยอมเป็นอาหารผมใส่กางเกงวะ ทำไมผมใส่กางเกงโอ้ย เหมือนหางกูเหมือนหอยทากเลยมาแล้วครับเบคอนสดๆจากเตาอบเลยครับอืมรสชาติเป็นไงแซ่บบอ แซ่บบออ้ายโอ้แซ่บแซ่บจนเดินแซ่บจนทรงตัวไม่อยู่เลยเหรอหางผมมันแข็งเนี่ย <laughs> ทำงานไม่ได้ว้าย ว้ายคนนี้ตัวใหญ่จังโอ้ยนี่มันวัตถุดิบระดับชั้นเลอค่าโคตรแรงโอ้ยมันหมุนสู้ด้วยตะกี้แบบนี้มันต้องทอดให้มันกรอบๆลงไปเลย ลงไปสิวะ ลง เออโอ้ยผมก็หิวแทนลูกค้าเลยเนี่ยวัตถุดิบที่น่ากินขนาดนี้เด้ออ่ามาเป็นกระดากกระดีกระดากกระดาโอ้ผม เพิ่งสังเกตเห็นว่าแขนผมหายไปข้างหนึ่งแต่แล้วไงจิตวิญญาณความเป็นเชฟไม่ได้หายไปเชฟแล้วครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ โอ้รสชาติดีเลยสิบเต็มสิบโอ้ อุ้ยห้องใหม่มีป๊อปคอร์นมีที่ทำพิซซ่ามีเยอะเลยแป๊บเฮ้ยเฮ้ยใครวะ มันมันอยากจะเป็นพิซซ่า bro wanna be a pizza เดี๋ยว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 ใครแม่งเอาน้ำแข็งมาล้างน้ำอ๋อมันแช่ฟรีไว้ใช่ไหมอ๋อเอาให้มันละลายแล้วทำกับข้าวง่ายๆมาเดี๋ยวผมมาสานฝันเขาก่อนอยากเป็นพิซซ่าไม่ใช่หรอเพื่อนอยู่เฉยๆเออนั่นเอา <laughs> คุณชอบมันเอามาเอาตัวเองไปคลุกแป้งแล้วอ่ะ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 เข้าเข้าไป เออเออนี่สานฝันให้แล้วนะผมจะจับมันมาทำป๊อปคอร์นไปเลยอ่ะเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอคนนั้นตัวระเบิดไปแล้วสงสัยนานจัดผมสงสัยว่าถ้าเอาของที่ทอดอยู่แล้วไปทอดอีกแล้วก็ทอดเรื่อยๆให้มันโคตรกรอบมันจะเป็นยังไงวะกรอบสนั่นกรอบสนั่นโลกเคี้ยวโลกโลกเขย่านี่กูเอาไปแช่ฟรีซด้วยเลยโคตรกรอบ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 ของกรอบมาแล้วครับลูกค้าเคี้ยวที่ระวังฟันแตกนะครับ เออเออเออมันมันไม่กินวะเอาเอาเอา เอากินสินะมันโคตรกรอบเลยนะโอ้ไม่กินอ่ะกรอบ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 ถังขยะอยู่ไหนวะ <laughs> ถังขยะอยู่ตรงไหน ทิ้งไว้หลังตรงนี้เลยผมหมดไอเดียจะสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆเฮ้ยแล้วทำไมมีแต่กระโดกกระดิกกระดากระดาโอไอพีเมรีแต่ลองทำมากูแต่ไม่หมดเลยวะเอาไปจุ่มซอสอ่ะจะอร่อยขึ้นไหมอ้าวไป ไปเอาสีนี่แล้วกัน เอา โอ้ยใครกัดกูมึงมึงกล้ากัดกูเหรอมึงกัดเท้ากูเหรอนี่ไงไปตายตายมึงตายแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปจุ่มซอสก่อนเอาไปจุ่มซอสก่อนให้มันมีรสชาติ <laughs> เฮ้ยลูกค้าไม่ต้องกินเดี๋ยวตัวนี้กูกินเองเออใช่ยังไม่ทำวอฟเฟิลเลยอ่ะ โอ้ โอ้เสิร์ฟเลยได้ไหมเนี่ย ไปเลยวอฟเฟิลของฉันวอฟเฟิลจุ่มซอสรสชาติมันจะอร่อยเฮ้ยมึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไปโอ้ยตัวใหญ่มากเป็นไงคุณผู้หญิงอร่อยไหมครับโอ้โหโอ้โอ้รสชาติหีห่วยแตกอืม อ่า เดี๋ยวเอาห่างด้วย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  ห่างด้วยด้วยนี่นี่มาแล้วหอยทากหอยทากของแท้ใช้มีดตัวนี้ได้ด้วยอ๋อ กลายเป็นหอยทากพิการของแท้สำหรับคนที่สนใจจะเข้า Discord ของผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะแล้วก็เข้าไปที่ชุมชนได้เลยกดลิงก์ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะอัปเดตลิงก์ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปดีกว่าไว้เจอกัน